ก็สิ่งที่เราเตรียมไว้มันก็มีอยู่แต่แต่ถ้าในเมื่อลูกมาไม่พร้อมหน้าพร้อมตาเราเราก็อาจจะเป็นครั้งหน้าอะไรแบบนี้ ดีกว่าเพราะว่าถ้าวันถ้าวันนี้ถ้าวันพรุ่งนี้เมื่อคืนนี้เราทำออกไปใช่ไหมนาริตะเขามาโมว่ามาดูคลิปว่าเอ้าทำไมไม่มีหนูทุกครั้งที่พ่อออกคลิปกับน้องน้องชายเขาน่ะเขาจะถามว่า เขาจะถามว่าทำไมไม่มีหนูในคลิป หนูไปไหนเอ้าหนูไปไหนนี่หนูไม่มีในคลิปพ่อไม่รักหนูเหรออะไรเนี่ยเขาจะถามว่าทุกครั้งที่เราถ่ายคลิปกับคนรอบข้างถ้าไม่มีเขาน่ะเขาจะเขาจะรู้สึกว่าไม่มีเขา
อ๋อ
เวลาผมมองว่ารอบแต่ว่าพรุ่งนี้จะไปเซอร์ไพรส์เขาอยู่
อืม
ก็คือจะมีกิจกรรมร่วมเขาในในโรงพยาบาลอยู่
อืม
แล้วน้องต้องอยู่โรงพยาบาลกี่วันอ่ะ
โรงพยาบาล อันนี้ไม่รู้เลยครับน่าจะไม่รู้เป็นอิสุอิสัยเขาอยู่กี่วันนะไม่เคยเป็น
ต้องดูอาการใช่ไหม
เจ็ดวันไหม ถ้าถ้าเป็นเบาก็สามสี่ห้าวันเนาะถ้าเป็นหนักก็เจ็ดวันครับ แต่ก็ อยากอยากฝาก เอฟ ซี แหละว่า ไม่อยากให้ไปเมียนว่าเป็นการป่วยปลอมป่วยแบบตั้งใจป่วยหรืออะไรเงี้ยมัน ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ตั้งใจป่วยป่วยจริงๆ เพราะว่าน้องมีตุ่มเต็มตัวเลย
แล้วตอนนี้ความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้างดีขึ้นไหม
ห่วงไหมว่าน้องจะเป็นยังไงแบบเป็นหนักไหมอะไร
คือปกติ ทุกครั้งที่เราป่วยเนาะแบบว่า เราก็อยู่กับลูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าครั้งนี้คือเราไม่ได้อยู่ แถม
คืออยากกอดลูกให้กำลังใจ
แถมแบบว่าเราไม่ได้อยู่เป็นครอบครัวด้วยครับ ซึ่งสมัยก่อนเวลาลูกป่วยผม ผมก็อยู่แบบว่าอยู่กับเขาตลอดตอนกลางคืนนะครับ
ก็คือยังไงพรุ่งนี้ตั้งใจจะไปกอดลูกหาลูกที่โรงพยาบาล
ใช่ครับ เพราะว่าเวลาเขาป่วยเงี้ยเวลาแบบว่าแม่เขาไปเจอคอนเสิร์ตเราก็ต้องดูแลอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่านี่ก็ดีอยู่เพราะเขาอาจจะมีตอนนี้แม่เขาดูแลอยู่ก็ก็โอเค ป้าก็ดูแลด้วยก็โอเคไม่ไม่มีอะไรห่วงครับแต่เพียงแค่ว่าทำไมไม่มีเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แล้วช็อตที่ลูกเรียกหาเราเราแบบมันความรู้สึกมันขนาดไหนอะบิ๊ก
เออ
ที่แบบเราไม่ได้อยู่ตรงนั้นอะ
อืม
เราเข้าใจดีเพราะว่าเราเราเป็นเด็กที่ไม่มีพ่อแม่มาแต่เด็กเนาะ พ่อแม่เลิกกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะรู้สึกเหมือนที่เรารู้สึกเลยว่าวันที่เราแบบว่าป่วยหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีมีป้านะมีมีพ่อเออมีป้ามีแม่เขาแต่ว่า บางทีมันไม่มีพ่อบางทีนะครับ
อืมอย่างอย่างตอนที่น้องบอกว่าน้องอยากมาหาอยากมาอย่างเงี้ย เราอธิบายน้องยังไงอะให้น้องให้น้องเข้าใจด้วยความเป็นเด็กของเขาที่อยากจะมาหา
ให้
ก็ก็ ทำให้เขารู้สึกแล้วก็อธิบายเขาอะไรเงี้ยนะครับ
เอาสุดท้ายแล้วบิ๊กฝากเพลงหน่อยเพลงใหม่
เออฝากเพลงหน่อย
<laughs> เพลงใหม่ ร้องปุ๊บแล้วก็ฝากเพลงใหม่เลย
เออหักเลย
เวลามีจำกัด
นะครับ ก็เพลงใหม่ของเคยใช้ฝากด้วยวันที่สิบสองนี้เก้าโมงเช้าครับผมกับผลงานเพลงที่ เอฟ ซี รอฟังกันเนาะแล้วก็มีน้องยูกิ
อืม
ไหทองคำมาแสดงเป็นนางเอกให้ครับ
อืม
ไปเล่นหนังกับพ่อโจยังไงบ้าง
บอสโจเออเขาโทรมาชวนไปเล่นหนัง เป็นหนังชื่อหนังคายอ้อครับบวงสรวงสิบเก้านี้นี่
อ่า อ่า
สิบหก
เอาสิบหกเหรอ
โอเค
ไม่ว่าจะแกล้งไปผิดวันหน่อย
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเค ขอบคุณมากๆบิ๊ก